ขึ้นมาตั้งนานไม่ดิ้นปะโถ กุ้งก็กุ้ง แป้วแม่สายมาเชียวนะอ้อสายดีสายดีตัวสวยซะด้วย สายดีตัวสวยซะด้วยโอ้โหยังนิ่มๆอยู่เลยนี่นี่ดูดิ ยังไม่แมบไม่แมบอยู่เลย เปลือกนิ่ม จับแรงไม่ได้หัวบุบเลย กุ้งยังไม่แข็งเลย คือแข็งแล้วแต่มัน มันไม่แข็งเต็มที่ เปลือกมันยังนิ่มอยู่ หรือว่ากุ้งมันลอกคราบนะมันถึงได้ไม่ค่อยกินเหยื่อ พอมันเริ่มจะแข็งตัวมันก็ ต้องหาเหยื่อกินแล้ว ระหว่างที่มันนิ่มอยู่มันยังกินอะไรไม่ได้ โอ้โหกว่าจะกดโทรศัพท์ได้โทรศัพท์มันร้อนแล้วมันกดไม่ค่อยไป เนี่ยสวยงาม ตะโกลูกใหญ่เข้าไปอุ้ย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 มันนี่มันนี่อุ้ยอุ้ย อือหือ อือหือ